สวัสดีค่ะ ดิฉันชนันภัสร์ พิศาลอภิพงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองฮ่องกงนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงโอกาสนะคะของสินค้าไทยในตลาดฮ่องกงค่ะ แล้วมาดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มีอะไรบ้าง ดิฉันขอ share screen นะคะ ค่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะที่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยฮ่องกงเนี่ยนะคะเป็นประตูการค้านะคะไปสู่จีนค่ะไม่ว่าจะประเทศไหนๆรวมถึงไทยด้วยนะคะตั้งแต่อดีตแล้วเราก็เวลาเราทำค้าขายกับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยส่วนมากก็จะมาผ่านทางฮ่องกงเนี่ยแหละค่ะสคต.ณ เมืองฮ่องกงแห่งนี้นะคะเราดูแลทั้งฮ่องกงและมาเก๊าค่ะซึ่งทั้งสองเมืองนี้นะคะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของ ประเทศจีนนะคะถามว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นยังไงก็คือว่า มีรูปแบบการปกครองของตัวเองนะคะแล้วก็ แต่ว่ายังอยู่ภายใต้จีนก็เรียกว่า1ประเทศ2ระบบค่ะรวมถึงทางฮ่องกงเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะการค้าการเงินการธนาคารด้วยค่ะ สำหรับสินค้าที่นำเข้านะคะ Let's say ว่าจากฮ่องกงส่งจากไทยส่งมายังฮ่องกงเนี่ยก็ไม่เสียภาษีขาเข้านะคะยกเว้นบางสินค้าอาทิเช่น พวกแอลกอฮอล์เป็นต้นค่ะฮ่องกงเนี่ยมีพลเมืองประมาณ 7.5 ล้านคนนะคะถ้าถามว่าความใหญ่ของพื้นที่ก็ประมาณเท่าๆกับกรุงเทพของเราเนี่ยค่ะแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนี้นะคะ1ฮ่องกงดอลลาร์ก็ประมาณเทียบเท่ากับประมาณ4บาทไทยค่ะถ้าถามว่า ค่าครองชีพที่นี่เป็นอย่างไรนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหมือนราคาเนี่ยใกล้ๆกับบ้านเราหมดเลยแต่ว่าแค่เปลี่ยนจากเงินบาทเป็นฮ่องกงดอลลาร์เท่านั้นเองเช่นค่าอาหารเนี่ยก็ตกจานหนึ่งประมาณ50บาท50ฮ่องกงดอลลาร์60ฮ่องกงดอลลาร์ก็ประมาณใกล้ๆกับบ้านเราราคาก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนมาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยนะคะมูลค่าการค้าระหว่างไทยกับฮ่องกงเป็นยังไงบ้างนะคะก็ ปกติเนี่ยตลอดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการค้ารวมระหว่างไทยฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงเป็นประเทศคู่ค้าอันดับที่8ของไทยนะคะ เกาะเล็กๆแค่นี้ละค่ะอันดับที่8นะคะก็ มูลค่าการค้า2ฝ่ายนะคะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะเป็นส่งออกนะคะแล้วก็ไทยเราก็ได้ดุลนะคะ อยู่ที่ประมาณ 12,000 นะคะแล้วก็ไทยเรานำเข้าจากฮ่องกงอยู่ที่แค่ประมาณ 3,000 เท่านั้นเองแต่ดูจากปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็การส่งออกจากไทยมายังฮ่องกงก็ลดลงประมาณ 3.6% ซึ่งมันก็กระทบกับทุกประเทศเนื่องจากโควิดสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะแต่ถึงแม้ว่าหลายๆสินค้าจะลดลงโดยเฉพาะพวกสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะซึ่งก็เป็นตัวท็อป 10 หลักๆที่ไทยเราเนี่ยส่งออกมาฮ่องกงก็ได้แก่พวกอัญมณีและเครื่องประดับเหล่านี้เป็นต้นนะคะพวกนั้นน่ะลดลงเยอะค่ะแต่ว่าในสินค้าที่เป็นสินค้าอาหารนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งมีความจำเป็นเนี่ยกลับสูงขึ้นมากค่ะดูได้อย่างจากตารางที่เห็นเนี่ยนะคะพวกผลไม้ผักต่างๆพวกเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะอย่างเนื้อหมูเนี่ยปีก่อนนะคะเพิ่มขึ้น700กว่าเปอร์เซ็นต์ปีที่แล้วเพิ่มขึ้น300กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะก็เนี่ยนะคะสินค้าที่มีโอกาสอย่างเช่นผลไม้ที่ดิฉันแจ้งเมื่อสักครู่เนี่ยภาพรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 24% เลยโดยนะคะมาดูท็อป 10 นะคะมูลค่าสูงที่สุดเลยก็คือทุเรียนค่ะทุเรียนเนี่ยเราขายได้เกือบประมาณ200ล้านเหรียญสหรัฐนะคะก็เพิ่มขึ้นประมาณ 27% ปีที่แล้วนะคะขายดิบขายดีมากเลยมังคุดก็ขายเพิ่มขึ้นถึง200กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะมังคุดเงาะ มะม่วงเองก็สูงขึ้น70กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะจากปีก่อนก็เราก็พยายามสู้ค่ะแล้วก็เราก็ทำตลาดรวมถึงอาหารไทยนะคะพวกอาหารสำเร็จรูปค่ะเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะโดยเฉพาะเนื้อหมูเนี่ยที่บอกค่ะได้อานิสงส์จากการที่มันมีโรคอหิวาหมูนะคะที่ระบาดนะคะก็ สินค้าไทยก็ได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆรวมถึงมีสินค้าตัวหนึ่งค่ะซึ่งเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดตอนที่ดิฉันไปถึงฮ่องกงใหม่ๆเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยมีคนบอกโอ้ยฮ่องกงเนี่ยเขาทานแต่เนื้อสัตว์ทั้งนั้นไม่มีใครสนใจ อาหารสุขภาพไม่มีใครสนใจพวกเนื้อปลอมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะเปลี่ยนความคิดนี้ไปเลยค่ะเพราะล่าสุดเนี่ยเนื้อปลอมนะคะ plant based meat เนี่ยกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมในตลาดฮ่องกงค่ะ โดยมีการนำเข้านะคะปีที่แล้วเนี่ย จากไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 7,000% ค่ะอันนี้เป็นตลาดที่น่าสนใจนะคะก็ เนื้อปลอมเนี่ยมีทั้งขายทั้งใน แมคโดนัลล์ในร้านอาหารทุกร้านอาหารค่ะจะมีเมนูนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะนอกจากสินค้าแล้วนะคะเราก็มาดูในด้านบริการด้วยในด้านบริการเนี่ยไทยเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งด้านบริการอยู่แล้วประกอบกับคนฮ่องกงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี high purchasing power คือมีกำลังในการซื้อสูงดังนั้นเนี่ย กลุ่มคนฮ่องกงเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่า คงจะเคยได้ยินข่าวว่าฮ่องกงเนี่ยเป็น ที่ที่อสังหาเนี่ยแพงที่สุดในโลกนะคะ ค่า อสังหาริมทรัพย์ ค่าบ้าน ค่าคอนโดเนี่ยแพงเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ค่าที่พัก เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ไทยเราเนี่ยตอนนี้ oversupply ใช่ไหมคะสำหรับตลาดคอนโด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฮ่องกงเองก็รักและสนใจรักที่จะอยู่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สนใจที่จะมีอสังหาในบ้านเรา ก็เพราะฉะนั้นคิดว่าตลาด property ในไทยเนี่ยก็มีโอกาสมากค่ะ รวมถึงเรื่องของ elderly services เรื่องการดูแลผู้สูงอายุ เรื่อง retirement home นะคะ ตลอดจนถึงเรื่องของ medical services ต่างๆเนี่ยคนฮ่องกงเนี่ยนะคะ การรักษาพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะบินไปบ้านเราเพื่อตรวจ check up ร่างกายตลอด แล้วก็ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งด้วย อันนี้ก็เป็นโอกาสของเรานะคะ การเรื่องนวดเรื่องสปาอุปกรณ์ต่างๆสำหรับ ผู้สูงอายุการดูแลสุขภาพคนฮ่องกงเป็นคนมีเงินค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้นะคะ บริการตัวนี้ก็เตรียมพร้อมรับคนฮ่องกงได้เลย บอกเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านเราเปิดประเทศภายหลังจากโควิดแล้วเนี่ยรับรองได้ว่าถล่มทลาย นอกจากนี้นะคะในเรื่องของ การศึกษาเองเนี่ย International School นะคะทั้ง Harrow International School แล้วก็ Shoebury เนี่ยทั้งแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่เนี่ยนะคะ ผู้บริหารหลักเนี่ยนะคะในส่วนที่ดูแลภูมิภาคภาคพื้นเอเชียเนี่ยก็คืออยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยแหละค่ะฮ่องกงก็ไปเปิดสาขาที่เมืองไทยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเจ้าของก็คือ คนเป็นคนฮ่องกงนะคะเป็นคนจีนที่มี related มี family มีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย ก็เรียกง่าย ๆ ว่าเราก็มีเจ้าของเป็นคนไทยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการศึกษานะคะ ก็ไปได้ด้วยในเรื่องของ services เพราะว่าการศึกษานี้ไปได้อีกเยอะเลยนะคะ มันก็จะรวมไปถึงเรื่องของ campus รอบๆ อสังหาริมทรัพย์เรื่องของอาหารที่จะเอามาเสิร์ฟนักเรียนอะไรเหล่านี้ต่างๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ ไทยมีความพร้อมในการเปิดประเทศนะคะ ณ ขณะนี้เราก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารอะไรก็ทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจในเรื่องของ services อยู่ก็สามารถติดต่อมาที่สคตฮ่องกงได้เลยนะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง แน่นอนค่ะมันมี trade barrier เกิดขึ้นนะคะ หลักๆเลยเพราะว่าฮ่องกงเองเนี่ย เป็นเมืองที่มีท่าเรือนะคะ ท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่นะคะ เป็นอันดับ 8 ของโลก เพราะฉะนั้นตู้คอนเทนเนอร์อะไรต่างๆ การทั้งเรื่องของการขนส่งทางเรือนะคะ แล้วก็การเรื่องของทางอากาศเนี่ย ตั้งแต่เจอโควิดมาก็มีปัญหาหมดเลยค่ะ รวมถึงที่หนักไปถึงก็คือเรื่องของค่าขนส่งค่ะ เพราะค่าขนส่ง ราคาขึ้นสูงลิ่วมากเลยทำให้ เมื่อสักประมาณเดือนมกราคมเนี่ยดิฉันก็เริ่มแบบสำรวจร้านค้าร้านอาหารไทยก็พบว่ามะม่วงไทยนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยหายไปคือก็ไม่เชื่อคือ เขา มันก็หายไปอะค่ะเพราะว่าได้รับทราบว่ามี supply ที่ไม่พอเขาก็เลยไปใช้มะม่วงฟิลิปปินส์ค่ะซึ่งอันนี้เรายอมไม่ได้เพราะมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยเราเด็ดกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงที่เราจะเอามะม่วงน้ำดอกไม้ไทยกลับเข้ามาสู่ตลาดฮ่องกงให้ได้อันนี้เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังต่อไปว่าดิฉันก็ได้จัด online business matching ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยกำลังบุกตลาดฮ่องกงขายได้ถล่มทลายมากๆนะคะ วิธีการขายเนี่ยก็มีหลายรูปแบบค่ะมีทั้งการขายกันแบบหน้าร้านปกติกับการใช้วิธี e-commerce นะคะมีทั้งเรื่องของ e-commerce แล้วก็ cross border trade ค่ะที่ทาง หากท่านสนใจนะคะที่จะขายผ่าน e-commerce เนี่ยก็อย่างแรกก็สามารถที่จะติดต่อกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะในการ ที่จะทำ online business matching นะคะให้ทางสคต.ฮ่องกงช่วยหาผู้นำเข้าให้ได้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคุณสามารถไปในเว็บนะคะของเข้าไปขายทาง HKTV Mall ก็คือฮ่องกง TV Mall นะคะ แดจงฮองฟู้ดนะคะที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ C Store อันนี้ก็คือเขาเรียกที่นี่เขาเรียก C Stores แล้วก็ price.com รวมถึง About Thai ด้วยนะคะซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยกันช่วยเรานะคะในการ โปรโมทนะคะแล้วก็ขายสินค้าไทยออนไลน์ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากเลยค่ะทั้งข้าวผลไม้อาหารแช่แข็งอาหารสำเร็จรูปน้ำผลไม้ต่างๆของขนมขบเคี้ยว รับรองได้ค่ะขายได้หมดเลยนะคะถามว่า online business matching ทำยังไงก็อย่างที่บอกค่ะไปค่ะ DITP กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเลยนะคะแล้วก็ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ดิฉันประสบปัญหาว่า ผลไม้มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยขาดตลาด เราก็คุยกันค่ะกับทางกรมนะคะแล้วเราก็จัดค่ะ online business matching ระหว่างผู้นำเข้านะคะผู้นำเข้าฮ่องกงกับ ชาวสวนค่ะดิฉันตรงไปที่ชาวสวนเลยโดยให้พาณิชย์จังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะคะ ได้ช่วยรับรองว่าสวนนี้เชื่อถือได้มีคุณภาพนะคะสั่งแล้วไม่หายสั่งแล้วไม่หายไปไหนนะคะอันนี้ก็มีความจำเป็นและสำคัญมากจนเราจัดไปแค่1สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะตอนนั้นเนี่ยเราก็แบบขายได้ทันทีประมาณล้านกว่าบาทนะคะแล้วเราก็คาดว่าเรา expect ว่าทั้งปีจะขายได้16ล้านแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนะคะ บุกตลาดฮ่องกงขายดิบขายดีที่สั่งมาขายหมดขายหมดจนผู้นำเข้าเนี่ยสั่งสวนนะคะขายจนกว่าสวน ขายขอซื้อหมดสวนนะคะณขณะนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้ดิฉันดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะคะต่อไปก็คง next ก็หวังว่าทุเรียนจะราคาดีนะคะก็จะอาจจะมีทุเรียน มังคุดหรืออะไรต่างๆถ้ายังไงก็ผลไม้แปรรูปนะคะก็ยังมาได้เหมือนกันค่ะผลไม้แปรรูปผลไม้แช่แข็งดิฉันเองยังคิดอยู่เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องมาแกะมาปอกอะไรเงี้ยคือเนื่องจากว่าฮ่องกงกับไทยมันไม่ไกลจากกันใช่ไหมคะถ้าหากว่าเราแกะทุเรียนมาแล้วสวยๆแล้วเราทำแพคเกจจิ้งดีๆอะค่ะทำแพคเกจจิ้งดีๆเพื่อขายให้คนฮ่องกงเขาซื้อได้สะดวกมันก็จะช่วยทำให้เกิด value added ขึ้นกับสินค้าสามารถที่จะขายผลไม้แพงๆได้เหมือนญี่ปุ่นเกาหลีอย่างนั้นเลยอะค่ะเพราะที่ฉันเห็นอย่างเกาหลีเนี่ยนะคะเขาก็จะขายเขาก็จะทำสตรอเบอรี่อะค่ะลูกใหญ่ประมาณเท่ามือนะคะก็1กล่องเลยเพราะฉะนั้นทำไมล่ะคะทำไมเราไม่ทำอยากได้ทุเรียนนะคะที่แบบเป็นพลูหนึ่งในกล่องสวยงามขายซื้อเปิดกล่องมาทานง่ายๆหรือจะสัก2พลูสวยๆอะไรลักษณะนี้ค่ะก็น่าจะขายคนฮ่องกงได้ดีค่ะก็คือนอกจากนี้ก็คืออาหารและเครื่องดื่มอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะแล้วก็พวกภาชนะที่เป็นรีไซเคิลต่างๆก็ได้รับความนิยมรีไซเคิลหมายถึงที่ทำอาจจะทำจากใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็นิยมเอามาเสิร์ฟเป็นเทรนด์รักโลกอะค่ะ sustainable เพื่อความยั่งยืนอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ของที่นี่อยู่รวมถึงการที่พวกสินค้าที่มีดีไซน์ต่างๆนะคะเครื่องประดับตกแต่งบ้านเครื่องบน จานชามบนโต๊ะอาหารได้หมดเลยค่ะรวมถึงเนื้อปลอมอย่าลืมค่ะอันนี้กำลังเป็นเมนูสำคัญของที่นี่นะคะ ก็สุดท้ายเราก็จะบอกว่าสคต.ฮ่องกงอ่ะทำอะไรบ้างเราดูแลทั้งฮ่องกงและมาเก๊านะคะอย่างที่บอกแต่พอดีว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถเดินทางไปมาเก๊าได้ค่ะเพราะว่าเราก็ติดโควิดนะคะ ก็ยังไม่เปิดนะคะเขาก็ทางฮ่องกงมาเก๊าเองก็ยังไม่เปิดซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เราก็จะที่ผ่านมาเดือนมีนาอย่างที่บอกก็ได้จัด matching ผลไม้นะคะเราจะทำ matching ตลอดค่ะไม่ใช่แค่ผลไม้มีอีกหลายสินค้าทีเดียวค่ะคุณมีสินค้าอะไรส่งมาค่ะไปรวมที่ DITP ที่กรุงเทพแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาประสานเราเองนะคะแล้วก็ในเดือนนี้นะคะตอนนี้เราก็จะจัด In-Store Promotion กับห้าง759นะคะซึ่งมีเป็นร้อยสาขาทั่วฮ่องกงเพื่อโปรโมทสินค้าไทยขายพวกขนมขบเคี้ยวเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลยนะคะในเดือนพฤษภาคมก็จะมีห้าง AEON ค่ะ AEON ก็มีหลายสาขาตรงนี้เราก็จะจัดเทศกาลผลไม้ไทยค่ะคนต่อคิวเป็น100 เมตรนะคะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นข่าวเลยนะคะก็คือทุกคนมายืนรอปอกทุเรียนค่ะปอกทุเรียนเพราะฉะนั้นถึงบอกค่ะที่ฉันอยากได้มากเลยถ้าหากมีใครแนะนำที่มีแพคเกจจิ้งดีๆขายทุเรียนดิฉันจะช่วยพยายามขายนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดือนมิถุนาก็คิดว่าจะพยายาม จะทำโปรโมทข้าวไทยนะคะพอดีว่าเราได้ตาสัญลักษณ์นี้ที่ได้จดทะเบียนที่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีใครมาปลอมตาเขียวของกรมการค้าต่างประเทศได้อีกต่อไป เนื่องจากตรานี้จะหมายความว่าข้าวเนี่ยนะคะ ได้รับการแพ็ครับรองว่าเป็นข้าวหอมมะลิจากประเทศไทยแน่นอน ไม่สามารถมีสิ่งใดเจือปนได้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมดิฉันก็วางแผนที่จะโปรโมทค่ะ ร้านอาหารไทยที่ได้รับตราไทยซีเล็คซึ่งปัจจุบันก็มีประมาณ 30 ร้านค่ะ ทั่วฮ่องกงนะคะ ก็มันก็จะเป็นสถานที่ที่จะสามารถนำเข้าพวกเครื่องปรุงรสพวกอาหารไทยแล้วก็ ผลไม้ไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นจุดที่ดีมากในการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้คนรู้จักกับสินค้าไทยและอาหารไทยค่ะ ส่วน สุดท้ายปีงบประมาณนะคะ สิงหากับกันยาเนี่ยคือจริงๆแล้วรอค่ะว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นไหม ถ้าไม่ดีขึ้นดิฉันคงต้องจัด webinar เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งแรกเนี่ยจัดมีคนเข้ามาชมถล่มทลายเป็นหมื่นวิวอะค่ะมีคนเข้ามาชมเยอะมาก เพราะว่าคนฮ่องกงบอกแล้วค่ะ สนใจที่จะซื้อ property นะคะที่เมืองไทยมากๆ ขอบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ตรงนี้เนี่ยดิฉันก็จะทำการโปรโมทอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดือนกันยายนก็เรื่องของ wellness แล้วก็ เรื่องของ medical services อันนี้ค่ะ ก็จำเป็นและสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะคะ เพราะว่า ธุรกิจนะคะบริการเป็นสร้างมูลค่าได้มหาศาลค่ะ ก็ มีเล่าให้ฟังเวลาน้อยค่ะ ก็เล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ หากใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook ค่ะ ชื่อ Thai Trade Center ฮ่องกงหรือไม่ก็สแกนเลยค่ะ QR code ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็ QR code เนี่ยก็จะนำมาสู่ Facebook ซึ่งจะทำให้คุณเห็น ข้อมูลข่าวสารนะคะว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นในฮ่องกงบ้าง หรือเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมสินค้าอะไรบ้าง ก็สามารถติดต่อแล้วก็แจ้งเรามาได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าดิฉันจะได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยค่ะ มีอะไรก็ ติดต่อกันมาค่ะ เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ